ก็ทักทายเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เวลาตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เป็นเวลาก็คือช่วงการ์ตูนการ์ตูนหลังข่าวนะครับผม ก็คืออยากให้เพื่อนๆสนุกสนุกมีความสุขมากๆแล้วกันสำหรับ login ใหม่ของ MAC นะครับ ในพันทิปที่เพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นกันบ้างแล้ว ชื่อว่า MacMousse M A C M O U W S E ครับผม MacMousse คือว่าความหมายคือว่า MAC ชอบ คือว่าเราก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะเราตั้งชื่อ login อันไหนดีให้มันดูแบบว่า กุ๊บกิ๊บน่ารักน่ารักเหมือนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความน่ารักแล้วเหรอ
อ่าใช่แน่นอนแน่นอนครับผมก็คือว่าก็เลยก็เลยนึกถึงมูสมูสที่เราเอาไว้ฉีดใส่เค้กอะไรที่มันหวานๆอร่อยๆอะไรเงี้ยถ้าผมก็รู้สึกว่ามันน่ากินดีเหมือน MAC อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้ว MAC น่ากินไหมเนี่ย
อะไรนะครับผม
แล้ว MAC น่ากินไหม
แล้วแต่คนมองครับผม ถ้าเป็นของเหลือของใครก็ไม่เอานะครับ
เออ
ครับผมก็คือนี่แหละก็คือคือเลยได้ได้ชื่อมาว่า MacMousse ครับผม ก็ ก็อยากอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาดูมินิคอนด้วยนะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด นี้แล้วนะครับผมเป็นธีมปาร์ตี้เพลงหลากหลายแน่นอนนะครับปาร์ตี้เราเป็นปาร์ตี้ที่หลากรสครับผมแน่นอนว่าคราวนี้ MAC ก็ยังคงเป็นไข่ดาวอยู่นะครับต้องรอดูว่าไม่ต้อง หลบทางกันก่อนนะครับ MAC ก็ต้อง MAC ก็ต้องแบบดูว่า MAC จะต้องต่อสู้กับเพื่อนๆผู้หญิงหลายๆคนที่ชอบรังแก MAC ยังไงบ้างนะครับผมต้องรอดูว่าเพลงที่ MAC จะงัดออกมาเป็นทีเด็ดสู้กับแต่ละคนนี้เป็นยังไง นะจ๊ะยังไงก็วันนี้ก็นอนหลับฝันดีกันด้วยแล้วกันนะครับ มาในส่งเพื่อนๆเข้านอนนอนหลับฝันดีหกเท่านูนบ๊ายบายครับผม